สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราพบกับปากกา Parker นะครับ Parker เป็นแบรนด์เก่าแก่ของระดับโลกนะครับ เป็นตั้งแต่ หนึ่งแปดแปดแปด นะครับ ผมจะให้ดูนี่ Parker หน้าตากล่องโลโก้ Parker เป็นแบบนี้นะอ่าหนึ่งแปดแปดแปด แล้วก็มีราชวงศ์นะนะ นี่ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องปากกาสองรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันแหละครับ แต่ว่าสอง generation generation ก่อน หน้านี้กับ generation ใหม่ล่าสุดต่างกันอย่างไรอ่าเราให้ดูว่าต่างกันอย่างไรนะครับ บางคนคิดบางคนก็บางท่านไม่เคยเห็นรุ่นเก่านะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ต่างอะไรกันผมว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่ดีกว่า เป็นของแท้ทั้งคู่นะครับ ที่ผมจะวัดให้ดูให้หมุนให้ดูความแตกต่างอ่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับที่เราทำให้กับ ที เอ็ม บี นะนี่ สมัยก่อนมาก แล้วตัวนี้เป็นรุ่นปัจจุบันนะครับเลเซอร์แต่เป็นโลโก้นี้นะอ่ะ ผมให้ดูความหัวก่อนว่าต่างอะไรกัน เห็นไหมครับว่า นูนตัวนูนตัวเนี้ยจะนูนสูงกว่านะครับแล้วก็ตัว คันธนูเนี่ย หรือเขาเรียกว่าตัวคลิปแหนบเนี่ยครับจะไม่เหมือนกันสังเกตดูเห็นไหมครับว่านี่ขวามือคือรุ่นเก่า จะเป็นแหนบถี่ ซ้ายมือจะเป็นรุ่นใหม่ห่างกันเห็นไหมครับแล้วก็หัวเนี่ยจุดนี้ต่างกันนะครับที่แรกแล้วจุดที่ต่างกันอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่าตรงข้อเห็นไหมครับ ข้อนี้ต่างกันนะครับอ่าซันนี่มีขีดหรือขีดเดียวตัวนี้เป็นสามขีด แล้ว ต่างกันอะไรคือต่างกันน้ำหนักครับที่ต่างกันคืออะไรผมจะหมุนให้ดู ตัวนี้เป็น poly นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจะเป็น poly อ่ะผมแกะให้ดูเลยกัน นี่คือตัวนี้เป็น poly นะชัดเจน poly นะแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเป็นอะไรอ่ะ นี่ เป็น poly เหมือนกันครับแต่ว่าจะมีหัวตัวนี้เป็นปลอกโลหะนะแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าก่อนหน้านี้อีก generation หนึ่งผมจะพยายามหาให้ดูนะ ตัวนี้เป็นโลหะทางด้ามเลยนะครับ หนักมาก ผมย้ำเขาว่าหนักมากเลยแล้วผมถอดไส้ให้ดูนะอันนี้ของคุณลูกค้านะอันนี้ของของผมเองคอลเลกชันเก่า นี่เห็นไหมครับจุดต่างกันอีกเนี่ยเห็นไหมครับต่างกัน เห็นปลอกไหมครับดูความหนาเป็น poly อ่ะผมมาวัดกันดีกว่าเออแล้วน้ำหนักต่างอะไรกัน เดี๋ยวผมประกอบทั้งตัวคืนก่อนดีกว่านะครับท่าน เดี๋ยวจะได้ไม่งงกัน นี่เป็นของรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้คือรุ่นปากกา เอ เอ็ม นะครับบอกเพนคือโลโลจะมีสปริงอยู่ข้างในเนี่ยที่ผมบอกมีสปริงยืดอยู่ เป็นรุ่นขายดีตลอดกาลครับอ่าจะมีรุ่นคือรุ่น อาร์ บี เดี๋ยวผมให้ดูนะครับรุ่นเก่าหนักเท่าไหร่ครับนี่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ กรัมนะครับย้ำ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ กรัมแล้วรุ่นใหม่หนักเท่าไหร่อ่ะนี่เห็นไหมครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสามจุดสอง กรัมเฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะที่ผมบอกแล้วมันคือเบาๆตรงนี้เองชัดเจนไหมเนี่ย ยี่สิบสาม คือบางท่านชอบรุ่นใหม่ๆคือเขาเรียกว่า เบาๆผมแนะนำเป็นรุ่นใหม่แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะหนักมากแล้วเก่ากว่านี้รุ่นหนึ่ง โคตรหนักเลยหนักจริงๆ คือเป็นโลหะเน้นๆเลยอะนะครับเดี๋ยวผมจะมีแล้วมีผมมีประมาณรุ่นอีกสิบ ยี่สิบปีแล้วด้วย ผมตอนสมัยผมทำงานแรกๆก็ซื้อเหมือนกันนะ หนักมากผมไม่รู้ผมไปเก็บไว้ที่เอ่ ตู้ตู้ไหนนะครับ ถ้าผมหาเจอผมจะไป ผมจะใช้รุ่นนี้เหมือนกัน แต่การใช้งานนี่สาหัสมาก คือใช้แบบตรงเนี้ยเป็นรอยหมดเลยนะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้ สามารถเอามาปรับเงาขึ้นมาใหม่ได้นะครับ เป็นรุ่นเก่าของผมใช้ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ หนักกว่านี้อีกเยอะเลยครับ อ่ะ ย้ำอีกทีนึง รุ่นก่อนหน้านี้หนัก ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วถ้ารุ่นปัจจุบันนะครับหนักเท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดสาม นะครับ อ่ะ แล้วมาดูไซส์กัน เออ ไซส์ต่างกันไหม ผมจะวัดที่ body กับตัวนี้ปลอกนะครับก่อน หน่วยเป็นมิลนะครับ ผม zero นะครับ ปลอกนะครับ คือด้านจับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ถ้าเป็นรุ่นเก่า ถ้าเป็นรุ่นใหม่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด ผมคิดว่าเท่ากันนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง เท่ากันนะครับ ไม่ต่างกันเลย แล้วความยาวต่างกันป่ะ อ่ะ เรามาวัดที่ความยาว นี่คือความยาวรุ่นเก่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาจับหัวจับท้ายก่อน หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลนะครับ ถ้า สิบสามจุดห้า เซนชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองดูรุ่นใหม่นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวมือเดี๋ยวไปเลยนะน้องจับตรงนี้ เอ้ยไปเลยนะครับ ใช้เวลาแป๊บนึง หนึ่งร้อยสามสิบหก มิลนะครับ ต่างกันนิดนึงนะครับ มิลนิดเดียว มิลเดียวนะครับ ก็ สิบสามจุดหก กับ สิบสามจุดห้า นะครับ อันนี้คือ สิบสามจุดห้า อันนี้คือ สิบสามจุดหก แล้วใส่ว่าต่างกันนิดเดียวดีกว่านะ เออ นะ แต่ที่ต่างกันหลักๆคือ body ในการออกแบบดีไซน์ เห็นไหมครับ บางท่านนะครับ โอเค อ้าว แล้วถ้าเป็นรุ่นเนี้ย รุ่นเก่า ตัวนี้จะเป็นโลหะทุกตัวหรือเปล่า ผมตอบว่าเป็นโลหะทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นสีดำก็เป็นโลหะดำ เดี๋ยวผมพยายามหาให้ พอดี พอดีเป็นคอลเลกชันเก่าที่ผมเก็บ ผมได้เก็บรุ่นเดียวเองนะครับ สีอื่นผมไม่ค่อยได้เก็บแล้วครับ แล้วตัวนี้จะเป็น poly หมดเลยเห็นไหมครับ ที่มันเบาหัว แล้วก็มันจะเบาลงจับปุ๊บรู้เลยครับว่าเบานะครับ แล้วก็ความคลาสสิกคือบางท่าน ตัวเนี้ยบางท่านก็ชื่อชอบสั้นๆนะ แต่ผมเวลาผมชอบจับ ผมชอบจับยาวๆเวลามีกระเป๋าเสื้อเนี่ยมันจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า อันนี้ นี่เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ว่าดูความคลาสสิกผมคิดว่าของเก่าเนี่ยจะขลังกว่านะ ผมให้ดูครับความละเอียดอ่อนช้อยของตัวด้ามตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อสั้นลงเหลือแค่สามอัน ตัวนี้เหลือเป็นเยอะนะครับ ผมไม่นับ ผมมองต้องมานั่งส่องถึงจะรู้นะครับว่าตัวนี้ยาวเท่าไหร่นะครับ กี่ขีดนะครับ ต้องส่องแต่ว่ารับประกันตัวนี้ของแท้แน่นอนครับ เพราะว่าเราทำให้กับธนาคาร ที เอ็ม บี นะครับ ทำมาหลายปีมากนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ พอดีผมจับรุ่นเก่ามา อ่ะ ก็เรามาพูดกันแล้วกัน อ่ะ สรุปจบว่าประเด็นนะครับ สรุปเลยนะครับ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ต่างอะไรกันคือ หนึ่ง คือต่างที่น้ำหนักนะครับ ตัวนี้จะหนักกว่า ตัวนี้จะเบากว่านะครับ แล้วก็ poly คือรุ่นใหม่จะ poly เยอะกว่า มันทำให้มันเบา ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นโลหะเยอะกว่านะครับ แล้วก็ที่แหนบขีด ขีดเยอะกับขีดน้อยถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะแหนบจะขีดเยอะกว่าจะละเอียดอ่อนช้อยกว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะขีดสั้นกว่าปั๊มง่ายกว่าอ่ะแล้วหัวการ โค้งเว้าครับเห็นไหมครับตัวนี้ มันคลาสสิกมากคือมันโค้งเว้านูนขึ้นจับส่วนรุ่นใหม่นี่เขาตัดตรงเลยนะโค้งปุ๊บขึ้นเลยอ่านะครับเห็นไหมครับ ทำให้อะไรทำให้ด้ามมีดตรงนี้จะยาวกว่าถ้าสังเกตนะครับ ผมจะวางด้วยกันนะ นี่เห็นไหมครับ คลิปตัวเนี้ย คือถ้าผมวางด้วยกันนะเห็นไหมครับว่าตรงนี้ body ตัวนี้จะยาวกว่าเออนะ ก็ประมาณแบบนี้ผมก็ใช้ดูแล้วกันก็ ขอบคุณท่านนะครับที่เขาชมทุกท่านครับผมจะถามว่าเออมันต่างอะไรก็ต่างกันแบบนี้นะครับเอามาให้ดูนะครับเพราะว่าของหายากมากแล้วตัวนี้ก็เก่ามากนะครับตัวนี้ก็รุ่นปัจจุบันนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ